แล้วก็แต่ละ land ก็จะมามี featuring กัน
อ่า
แล้วก็จะมี
ใช่
featuring gen กัน
ใช่
เดี๋ยวมาดูว่า gen ไหนจะอยู่กับใครอะไรที่ไหนนะครับผม
ครับ
บอกเลย
อ้าวแล้ว gen 2ไปอยู่กับ gen 1ได้ไงเนี่ย
ฮะก็อายุเท่ากัน
ฮะ
อ้าวอย่างนี้ก็ เพื่อนกันเหรอ
24 25
เอาเพื่อนเพื่อนเน็ตว่าไง
อ้าวอ้าว
ว่าไงเพื่อน
อ้าวไม่เอาคุณพี่พึกกรอ
ฝากน้อง gen 3 หน่อย
น้อง gen 3 หน่อย
ก็จะสับ
รู้สึกตื่นเต้นไหมเนี่ยคือครั้งแรกในชีวิตที่จะได้
เดี๋ยว
โอ้
ขึ้น Impact
ครั้งแรกก็อิมแพค
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆนะครับผมที่เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะ
ใช่
จริงพี่จะอยู่กี่ปีแล้ว10 20
ประมาณ ปีนี้แหละ
ปีเท่าไหร่อ่ะ
เจอ
ปีเท่าไหร่
ปีนี้เนี่ยจะเป็นปี ที่ดีครับผม
ปีที่ดีปีที่
ครับ
มีอะไรที่ทำหลายอย่างครับผม
นี่เห็นไหมอุ้ย
ปีนี้น่าจะเป็นปี
อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นเดอะ
มะเสง
แต่ว่าเป็นแบบไอดอลเลยนะแบบหล่ออยากหล่อตามพี่ๆเยอะมากเลยอะแต่กลัวเกินอ่ะ
<laughs> มันคงยากเนี่ยที่จะเกินพวกพี่อะ
อ๋อ
เพราะพวกพี่นำไปไกลแล้ว
อ๋อ
หมายถึงตีนกาหมายถึงตีนกา
นี่มีคนให้กำลังใจด้วย แป๊บนึงไปฉีดโบท็อกซ์แป๊บ
โอเค
<laughs> สู้ๆนะคะ
ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผม Where is หนูหนูไปซ้อมอีกที่หนึ่งครับผมจริงๆบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร production มันยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเรามี21คนใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับผม
21คนมันก็ต้องแบ่งทีมแต่ละเพลงแบบว่ากระจายกันซ้อม
อ่า
ครับผมมีหลายทีมมากเลยครับผมตอนนี้ทุกคนก็แบบว่าตั้งใจทำแบบโชว์ให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็ทีมเบื้องหลังก็ตั้งใจทำแบบ production ออกมาดีที่สุดนะครับผม
อ่า
ใช่
ใช่
แล้วก็ตอนนี้เราก็มาซ้อมโชว์กันนะ
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ใครที่
รวมกลุ่มอย่างนี้คิดว่ากลุ่มเราชื่อโชว์อะไรที่จริง ขาดอีก2คนครับแต่ไม่บอก
สาม
เอา 3
สาม
เขารู้แล้วเขารู้แล้ว
แต่ไม่บอกแต่ว่าบางคนก็รู้แล้วป่ะ
น่าจะรู้แล้ว
ที่เราลง story ไปวันก่อน
คิดว่าการรวมตัวกลุ่มเนี้ยเขาเรียกว่ากลุ่มอะไร
ใช่กลุ่มชายฉกรรจ์
เราอาจจะแบบ ไม่พูดเยอะดีกว่า
เราไม่บอกดีกว่าให้เขาแบบว่า
ทุกคนสามารถทายได้ติดแฮชแท็กได้ครับดูมันดิแลนด์2นะครับผม
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
ดูจาก สีใส่เสื้อก็รู้แล้ว
ทุกคนมาให้กำลังใจกันไม่
จริง
อะไร อะไรเนี่ย
อย่ามาเขินกันได้ไหม
ครับก็ใครที่ยังไม่มีบัตรนะซื้อที่ไหนน้องเนท
อ่า ครับ น้องเน็ต
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์วันที่
ใช่ครับผม
ใช่
13
จริงๆสามารถซื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่
มาดูพวกเรานะแล้วก็
พี่คิมสวัสดีครับผมนี่พี่คิมก็เป็น
อ่า
ทีม dance หนึ่งทีมที่
สวัสดีครับพี่คิ
สวัสดีครับ
สอนพวกเรานะครับพี่
ม
สวัสดีครับ
คิม
สวัสดีครับพี่คิมจำผมได้ไหม
อ้าวไปเร็วๆไปโทษทีครับ
สวัสดีครับพี่คิมจำผมได้ไหม For Hello
มาให้โทมัสออกอ่านคอมเมนต์หน่อย
Hello guys. Okay.
อ่า
Oh,
คุยโทมัสคุย กับ inter fans หน่อย
hello from Okay. Hello from Brazil.
คนที่ยังไม่มีบัตรสามารถไปซื้อได้
Okay. So we are practicing for DMD Land 2, so that there are tickets available now at thaiticketmajor.com. So get yours now. We are very excited to see you guys.
เจอกัน13
See you at this 13th. Hello, my name is Thomas. Thank you, thank you. Hello.
ครับฮัลโหล
How's my hair? Does it look good? Does it look good?
หล่อแล้ว ล่อแล้วหล่อแล้ว
ผมมันไม่แปลกหรอกแต่แมสพูดได้เดี๋ยวแปลกกว่า
ใช่ นี่เดี๋ยวให้ เต้เต้อาฝากหน่อยเราจะปิดไลฟ์แล้วเราฝาก
อ่ะเต้ฟังหน่อยเดี๋ยวจะปิดแล้ว
ฝากว่า
เราฝากหน่อย
ฝากDMD Land หน่อย
ฝาก gen 3ว่า
ก็
gen 3ของ gen เรา
Gen 3
ฝาก gen 3ครับ gen 3 ก็คือ
มีอะไรเด็ดกว่า gen 1 อ่ะ
เออมีอะไรเด็ด
มีอะไรเด็ดกว่า gen 1ไหม gen 2 ไหม
มีมุกเด็ดกว่าแน่นอนครับ มุกตลก
มีมุก อ่า
แป้งเหรอ
ไม่แป๊กไม่แป๊กแต่ว่ามีโชว์พิเศษมาแน่นอนใช่ไหมเพราะว่าจริงๆได้ข่าวนะมันยังไม่รู้ได้ข่าวมาว่าแต่ละ
โอเค
gen ก็คือเหมือนกับว่ามีของ
ข่าวช่องไหนข่าวช่องไหนเนี่ย
ของอะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้ย อ่ะ
ของอะไรอ่ะ
ของ
อะไรอ่
ของอะไร
มีของไงเหมือนกับทุกคนก็เหมือนกับว่า
ะ
อยากโชว์ความสามารถ
เอออยากโชว์ความสามารถเพราะว่าจะบอกว่าปีที่แล้วอ่ะเราก็ เขาเรียกอะไรอีก
โชว์ยังไม่หมด
เออโชว์ไม่หมดใช่ครับผมตอนนี้แต่
ครับผมจริงก็อยากโชว์เพิ่ม
นั่นแหละครับ
อยากโชว์อ่ะ
นะประมาณนั้นประมาณนั้น
อยากโชว์
โอเค
อยากโชว์แล้วใช่ไหมโอเคครับอ่ะพี่
บอกเลยครับผมเรา fitting ชุดมาแล้วชุดแต่ละ
ใช่
land แต่ละทีมโอ้โหชุดแบบอลังการมากแล้ว
จริง
ใช่
ก็สวยมากเลยครับผม
ผมนี่อย่างร้อนเลยอ่ะ
คิดดู
ทำไม
ขึ้นมาจากไอ้นี่ไง
ร้อนเหรอ
Inferno
อ๋อ
Inferno
คือแบบ
จากลาวา
ใต้ลาวาเลย
เป็นไรอ่ะแล้ว
อ่ะขึ้นมา
ลงไปทำไม
ก็ผมอยู่ในนั้นมันเป็น
ลงไปทำไม
land ของผมผมกับเจมอยู่ land นั้น Inferno
คือพี่ลงไป
ไม่อยู่
land
ก่อน
Inferno ก็ไม่จำเป็นต้องลงไปในภูเขา
ก็อยากมาขึ้นเจอแบบอะไรนะ Dangerous
ไปได้ไหม
Full Moon Party เอ้ย Full Moon
ฟูแลนด์
ปูน
อยากไปปาร์ตี้เฉย
ก็เดี๋ยวเราเจอกันนะเจอกันวันที่ 13 มกรานี้นะใครที่ยังไม่มีบัตรสามารถซื้อได้ที่
ครับผม
Thai Ticket Major นะครับแล้วมาเจอกันนะครับทุกคนก็ซ้อมโชว์กันแบบอย่างหนักหน่วงเลยแล้วก็ฝากดูมันดีนะทั้ง 21 คนด้วยนะครับผมแล้วก็ production อะไรทุกอย่างจัดเต็มแน่นอนครับรอบนี้มาเจอกันวันที่ 13 นี้นะครับ
และที่สำคัญนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับมีในหน้างานนะฮะมีบูธซูเปอร์ซันกับโลเว่นนะครับผมสามารถไปอุดหนุนได้นะฮะ
ครับ ครับผม ใช่ครับผม ใช่เราจะบอกว่าขอขายนะโรเว่นนะครับผมใครที่ซื้อนะครับผมจะได้รับสติกเกอร์ของโรเว่นด้วยนะครับผมเป็น ซื้อแล้วก็จะแถมสติกเกอร์นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
โอ้ยต้องมีแล้วต้องมี
เอาจบแล้ว
จบแล้ว
แล้ว
ถ้าพี่ไม่มีอะไรแจกจบแล้วเราไปทำก่อน
นี่อ้าว
ทำซีก็แจกด้วยได้ไหม
ผมกลัวขายไม่ได้ด้วยแหละ
เอ้ยขายได้อยู่แล้วฝากโลเว่นกับซูเปอร์ซันด้วยนะครับผม
ไม่แต่ไปอย่างไปโปรโมทด้วยไงไปโปรโมทครับผมยังไงก็ฝากซูเปอร์ซันด้วยครับจริงๆชอบมากเลยนะจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใส่เสื้อแบรนด์อื่นเลยนอกจากซูเปอร์ซัน
ใช่ใช่อยากได้โลเว่นเหมือนกันพี่หนอมาให้เลย
เอ้าโอ้โห
เออใช่ผมรออยู่เนี่ย
โอ้ยตายแล้วงั้นไม่ขายนะครับไปแจกดีกว่า
ก็ฝากด้วยครับก็เป็นแบรนด์ที่เราสองคนตั้งใจมาทำมาให้ทุกคนนะครับผมก็
ครับผม ได้ครับผม
อุดหนุนกันได้สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ
โอเคครับบ๊ายบายทุกคน
ให้ลาจากโทมัสลาก่อน
Bye bye guys. Oh, and also ฝาก Paradise Land ด้วยนะครับสำหรับ Gen 3 นะครับ นี่ผมชื่อโทมัสนะครับ แล้วก็เพื่อนผมชื่อ ลาเต้นะครับ ฝากด้วยครับ Paradise Land เดี๋ยวพวกผมไปก่อนนะครับ See you guys later. Bye bye.
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลาเต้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 
บ๊ายบาย
กดปิดไงนะ
See you ครับผมขอบคุณนะครับผม I love you so much. See you ตัชชีนะครับผ
บ๊ายบาย see you
ม
อุ๊ย
เอาปิดหน่อย
เราต้องนั่งปั่น